คริสโตเฟอร์ เบญจกุล ชีวิตพลิก 20 ปี ชีวิตพลิก 20 ปีไม่เคยคิดแบมือขอใคร ปัจจุบันคริสโตเฟอร์ เบญจกุล ลบภาพพระเอกดาวรุ่ง เปิดท้ายเร่ขายของริมทางต่อชีวิต หากย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เชื่อว่าหลายคนยังจำเขาได้ สำหรับคริสโตเฟอร์ เบญจกุล อดีตนักแสดงและนายแบบดาวรุ่ง ที่หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ร่างกายก็ไม่สมบูรณ์เหมือนก่อน ทำให้เจ้าตัวหายจากวงการบันเทิงไป ก่อนทราบว่าคริสโตเฟอร์ เบญจกุลผันตัวเป็นพ่อค้า ไปเปิดท้ายขายน้ำส้มกับภรรยา ซึ่งมีคนแห่ไปอุดหนุนและส่งกำลังใจให้อย่างมากมาย ซึ่งล่าสุดคริส เบญจกุลก็ได้มาอัปเดตชีวิตปัจจุบัน โดยให้สัมภาษณ์ย้อนไป ก่อนที่ชีวิตจะพลิกผันเป็นดีขึ้นว่า ช่วงที่คริส เบญจกุลขายน้ำส้มสด ซึ่งตอนขายของใหม่ๆ มีคนซื้อน้อยมาก เพราะอยู่ทำเลที่คนมองไม่ค่อยเห็น จนวันหนึ่งมีลูกค้าใจดีมาถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กทำให้กลายเป็นที่รู้จัก หลังจากนั้นคนก็มากันแน่นมาก ขนมออกมายังไงก็ไม่ทันวางก็หมดก่อน จากเหตุการณ์ครั้งนี้เราดีใจมากเลย เหมือนเป็นการย้อนว่ายังมีคนจำเราได้เยอะมาก คนให้ความช่วยเหลือเราเยอะมาก คือน้ำส้มที่ไหนก็มีขายในประเทศไทย โดยเขาอยากอุดหนุนเรา โดยที่เขาอาจจะไม่ได้อยากซื้อน้ำส้มหรอก แต่เขาอยากจะช่วยเหลือเรา พูดง่ายๆคือ เธอไม่ต้องพูดมากได้ไหม เธอเอาหมายเลขบัญชีมา คือเราไม่กล้าที่จะรับ ก็ขอเป็นการช่วยซื้อของเราจะดีกว่า ขายของดีมากๆ จะมีสั่งเข้ามาทุกวัน จนเรารับสายตอบไลน์ไม่ทัน ถ้ารับโทรศัพท์ก็จะทำขายของไม่ทันอีก ผลตอบรับดีมากๆ ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ บางคนก็ไม่อยากจะซื้อของ แต่อยากจะให้เงินเลยก็มี มีเยอะมาก ต้องขอบคุณจริงๆ แต่เราอยากทำงานแลกกับเงินมากกว่า อยากให้ทุกคนได้ทานน้ำส้ม ได้ทานน้ำส้มผลไม้ของเรา เมื่ออร่อยก็จะได้กลับมาซื้ออีก ชีวิตตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิม รายได้ดีขึ้น ลำบากน้อยลงก็พออยู่ได้ จากเมื่อก่อนต้องไปขายที่ตลาดอยู่สะอาด แต่ตอนนี้ก็ขายของที่บ้านส่งไปรษณีย์ได้ ก็เริ่มมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น เสาร์อาทิตย์ก็ตระเวนส่งให้ลูกค้า ก็เรียกว่ามีชีวิตดีขึ้น ขายของอยู่ที่บ้าน ฝนฟ้าตกก็ไม่ต้องไปต่อสู้ข้างนอก ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยสยาม news ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ